เอาละฉันควรจะไปที่ไหนต่อดี อ่า มีห้องน้ำ มีร้านค้า มีสวนด้วย มีทางเดิน แล้วก็มีห้อง อ่า เรามีอยู่แค่สี่ที่นี้นะฮะ งั้นเราไปห้องน้ำแล้วกัน โอ้ จูเลียสอยู่ในห้องน้ำเหรอ โอ้ จูเลียส ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะเจอจูเลียสในห้องน้ำโดยบังเอิญนะนะ ฉันคิดว่าเขากำลังจะปัสสาวะนะ โอ้ นาย เออ ผมเอาโก้ฮะ ใช่ เอาโก้ โทษที ฉันเป็นคนที่ลืมง่ายไปนิดนึงอะนะ แต่ผมไม่เคยบอกชื่อคุณเลยนะ รอแป๊บนะ ไม่นานนักหรอก อืม ไม่ต้องกังวลครับ ไม่ต้องรีบนักหรอก ใช้เวลาให้เต็มที่เลย ไม่ไม่ไม่ มันเป็นเรื่องน่าอายนะสำหรับอัศวินที่ทำให้คนอื่นต้องมารอเนี่ย อ่า เร็วๆหน่อยสิ ฉันไม่อยากให้คนที่รอฉันอยู่เนี่ยต้องมารอนานขนาดนั้นนะ เขาเป็นคนแปลกๆดีนะเนี่ย จูเลียสทำธุระของเขาด้วยความรวดเร็ว หลังจากนั้นเขาก็หันกลับมาแล้วก็มาคุยกับฉัน ฟังนะ อัลโก้ อัศวินน่ะ ต้องไม่หลงเหลือสิ่งปฏิกูลที่ทำให้เป็นหน้าเรื่องอับอายให้กับตัวเองหรอกนะ เพราะฉะนั้นอย่าให้เห็นเชียวล่ะ นายจะดูไม่ดีเอานะ ถ้ามีอะไรหลงเหลืออยู่ในระหว่างที่นายทำธุระอยู่เนี่ย <laughs> เอ่อ จูเลียสคะดิฉันก็คงไม่ทำอย่างนั้นหรอกค่ะ เอาจริงๆนะ <laughs> แต่ว่าตอนที่คุณสะบัดเนี่ยมันเต็มโถไปหมดเลยนะฮะน่ะ มันจะไม่เป็นไรเหรอ ในระหว่างที่เขาสอนอยู่เนี่ย ฉันก็เห็นตรงนั้นของเขาเนี่ยยังห้อยอยู่เลย <laughs> เดี๋ยว เอาจริงๆนะ ฉันไม่ควรที่จะมองไปอย่างนั้นใช่ไหม เสร็จแล้วล่ะ ขอโทษที่ทำให้รอนะ โอเค เรามาสนทนากันต่อเถอะ แต่ผมต้องการจะเข้าห้องน้ำเฉยๆนะฮะ ฉันควรจะทำอะไรต่อดี ฉันควรจะทำอะไรต่อดี โอ้ได้สามข้อเลยว่ะ คุยก่อนละกัน คุณไปอยู่ไหนมาเหรอคะคุณจูเลียส อีกเมืองหนึ่งน่ะ ไปเข้าค่ายนอกสถานที่อะนะ เรียกแบบนั้นก็ได้ ฉันต้องอยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลาสี่เดือนเลยล่ะ ก่อนที่จะกลับมาที่นี่อะนะ กิจกรรมนอกสถานที่เหรอฮะ ในเมืองอื่นเหรอ นายไม่รู้เหรอ หลังจากที่นายขึ้นสู่ปีสองใน Knight College เนี่ย นายจะต้องไปทำกิจกรรมนอกสถานที่นะ โอ้ใช่ ฉันคิดว่าศาสตราจารย์เซริโอเนี่ยได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะ คุณทำอะไรที่นั่นเหรอฮะ นายจะได้จับคู่หูกับอัศวินที่มีชื่อเสียงนะ แล้วก็เรียนรู้ว่าต้องทำยังไงในการช่วยเหลือพวกเขา จริงเหรอครับ แล้วคุณช่วยงานเรื่องอะไรเหรอครับ เกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องน่ะ ฮะ อุ้ยเดี๋ยวจูเลียสรับงานฆาตกรต่อเนื่องเลยเหรอวะ อะไรนะครับ ฉันอยู่ในเมืองที่มีศพเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดนะนะ ซึ่งหัวของพวกเขาส่วนใหญ่นะถูกตัดหัวออกนะ ฉันทำงานกับศาสตราจารย์อัศวินเพื่อเรื่องนั้นแหละนะ แต่ว่านายไม่รู้เหรอ ว่างานส่วนใหญ่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ อี พี ของนายด้วยนะ มันจะดีเหรอครับที่ให้นักเรียนเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอันตรายพันนั้นน่ะ โอ้ เอ่อ ก็ไม่ใช่นักเรียนทุกคนหรอกนะที่จะต้องไปทำนะ ก็แค่นักเรียนที่มีพลังเหมาะสมเหมือนกับฉันเนี่ย ถึงจะได้ไปทำอย่างนั้นนะนะ <laughs> จูเลียสนี่ดูอารมณ์ดีนะ เขาดูอารมณ์ดีเหลือเกินนะ ถ้างั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนร้ายเหรอครับ หลังจากที่ฉันรู้ข้อมูลของเขาแล้วนะ เขาก็เป็นของฉันแล้วล่ะ ฉันจับเขาได้แล้ว อะไรนะ คุณจับเขาได้แล้วเหรอครับ อี พี ของฉันมีความสามารถในการควบคุมผู้คนนะนะ เพราะศาสตราจารย์รู้เรื่องนั้นดี เขาก็เลยให้ขอให้ฉันช่วยนะ ถ้างั้นเขาก็มี อี พี เหมือนกันสินะ ฉันสงสัยจังว่าเป็นยังไง ถามศาสตราจารย์เซริโอเรื่องเกี่ยวกับทำกิจกรรมนอกสถานที่ได้เลย นายต้องเรียนรู้อีกเยอะเลย ผมจะทำแน่ครับ โอ้ ได้การ์ดเซริโอแล้วว่ะ ตอนก่อนยังไม่ได้นะฮะ ฉันควรจะทำอะไรต่อดี ควรจะทำอะไรต่อดี Ignore กับ Observe หรอ อ่ะ ลองดูแล้วกัน เพราะผมว่าหัวข้อส่วนใหญ่ใจนี่นะ เออขอโทษนะครับ แต่ผมขอตัวก่อนได้ไหม อะไรนะ โอ้ ขอโทษที ฉันขวางทางนายอยู่ใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกนะ จัดการเลย เขาทำให้ฉันประหม่าแล้วเนี่ย ตอนที่ฉันอยู่ยืนอยู่หน้าโถเนี่ย จูเลียสก็ยืนอยู่หลังฉัน เดี๋ยวทำไม position มันดูแปลกๆวะ <laughs> เออ เออ ไม่ต้องกังวลหรอก ทำหน้าที่ของนายให้เสร็จเลย ฉันเป็นรุ่นพี่ของนายอยู่แล้วนะ เขายื่นมือมาอยู่รอบตัวฉันแล้วก็ดึงซิปฉันลง What? ฮะ เดี๋ยวจูเลียสคุณทำอะไร ก็ทำอะไรครับเนี่ย เงียบหน่อยนะ อย่าขยับนะ เข้าตรงนั้นของฉันออกมา อ้าวจัดการได้เลย ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอก คุณทำให้ผมกังวลนะเนี่ย อะไรนะ นายนี่เซนซิทีฟผิดคาดเลยนะเนี่ย แล้วใครจะไม่เป็นแล้วครับในสถานการณ์อย่างเงี้ย <laughs> ฉันก็แค่รู้สึกสนุกนะที่ได้ทำแบบนี้กับนายนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลหรอก เขาแกล้งฉันอยู่ใช่ไหมเนี่ย มันคงเป็นวัฒนธรรมของเขาละมั้ง ได้รับการแกล้งมานะฮะ และหน้าแกล้งเมื่อกี้นี้นี่คือแบบโคตรชั่วร้าย ฉันควรจะทำอะไรต่อดี เหลือข้อข้อสุดท้ายนะฮะ observe จูเลียส ร่างกายของเขาเขาดูแข็งแรงมากเลยนะ มันเหมือนกับเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานมากเลยอะ ฉันไม่คิดหรอกนะว่าการที่อยู่ชั้นสูงกว่าเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยดูไม่บรรลุนิติภาวะน่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า เขาคิดเรื่องในแง่ดีมากเกินไปนะ มีอะไรเหรออัลโก้ มีอะไรอยู่บนหน้าฉันเหรอ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่านายอยากจะมองฉันเยอะกว่านี้งั้นเหรอ <laughs> เขาเอื้อมมือลงไปปลดซิปกางเกงอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวทำอะไรเนี่ย มาไม่ใช่ครับ ไม่ไม่เอาอย่างนั้นนะ ผมก็แค่คิดว่าคุณดูอารมณ์ดีเหลือเกินน่ะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วน่ะ อัศวินจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้คนอยู่แล้วนะ มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีได้นะ แล้วก็เป็นเรื่องเสื่อมเสียได้ ถ้าอัศวินเนี่ยเดินไปรอบๆ แล้วก็หัวของเขาเนี่ยไม่ตั้งตระหง่านสูงขึ้นมา นายจะต้องอกผายไหล่ผึ่งตลอดเวลาอยู่แล้วนะ ด้วยความองอาจนะครับ อัศวินงั้นเหรอ นี่คืออัศวินที่ฉันจะต้องเป็นหรือเปล่านะ เหมือนเขาเห็นตัวเองว่าเขาเป็นอัศวินอยู่แล้วนะ ไม่เหมือนกับคนที่มาฝึกฝนหรือเป็นนักเรียนในที่นี่เลยอะ นั่นหมายความว่านี่คืออัศวินในอุดมคติของฉันงั้นเหรอ แล้วก็ความมุทะลุนี้มันทำให้ฉันนึกถึงศาสตราจารย์เดลลิชนะเนี่ย ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียที่ดีสำหรับจูเลียสในครั้งถัดไปแล้วล่ะ ได้รับค่าความสัมพันธ์กับจูเลียสว่ะ โอ้ยได้การ์ดจูเลียสมาด้วย อาบน้ำมาแน่ๆ ฉันควรจะทำอะไรต่อไปดี ไม่มีแล้ว ขอออกเลยแล้วกันนะ บ๊ายบายจูเลียส ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะอัลโก้ เอาละฉันควรจะไปที่ไหนต่อดี ไปตลาด เอ้าศาสตราจารย์ ตอนแรกผมมาผมนึกว่าจะเจอไม่แกรนก็ไออะไรนะออสการ์นะเนี่ย โอ้ศาสตราจารย์เดลิส ไงอัลโก้ คุณมาช้อปปิ้งเหมือนกันเหรอฮะ อ่า ฉันหิวอะนะ ฉันรู้แล้ว ระหว่างที่เราอยู่ที่นี่กันเนี่ย ไม่หาอะไรมากินกันก่อนเหรอ ฉันเลี้ยงเอง จริงเหรอครับ ขอบคุณครับ ฉันควรจะทำอะไรต่อดี เอาจริงๆศาสตราจารย์เดลิกน่ารักนะ อุ้ยสองอันเลยเหรอ มี โอ้สองอ๋อ ชื่อสองคนเลยเหรอ แล้วก็มีสอบถามด้วย เอาสอบถามก่อน ผมไม่เคยกินอะไรที่ในโรงอาหารมาก่อนเลยอะ มีอะไรที่คุณอยากจะแนะนำไหมฮะ มีสิ ให้ฉันซื้อให้ไหมล่ะ ฟังดูดีครับ ศาสตราจารย์เดลิส เดินออกไปแล้วก็ไปออเดอร์บางอย่างมาให้ฉัน นี่ไง นี่คืออะไรครับ สิ่งที่เขาเอามาให้มีลักษณะเหมือนไส้กรอกที่หั่นสไลด์มาบางๆ แล้วก็มีซอสสีขาวราดอยู่ข้างบน
นี่เรียกว่าคามิเวิร์สเนี่ย
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับ มันคือไส้กรอกเหรอฮะ
ใช่แล้วล่ะ มันก็เป็นไส้กรอกชนิดหนึ่งอะนะ มันถูกเรียกในนามว่าคามิลนะ เพราะฉะนั้นชื่อเต็มๆของมันเลยชื่อว่าคามิเวิร์สนะ
มันดูเยี่ยมมากเลยครับ
ลองหน่อยสิ ก่อนที่มันจะเย็นนะ
ถ้างั้นไม่เกรงใจนะฮะ หลังจากนั้นฉันก็ลองกินไปคำหนึ่ง ซอสที่ไหลออกมาจากไส้กรอกเนี่ย มันเหมือนข้าวมากเลยล่ะ บวกกับ white sauce ที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว มันทำให้รู้สึกว่ารสชาตินี้เนี่ยมันเหมือนมาจากสวรรค์เลยล่ะ อร่อยจังเลย
ใช่ไหมล่ะ นี่เป็นอาหารจานหลักของประเทศฮาร์เรนเลยนะ
อะไรนะ จากฮาร์เรนเหรอฮะ
white sauce นั่นน่ะ คือนมแพะน่ะ
แพะเหรอฮะ
ไม่อยากจะบอกเหมือนกันนะว่าเรามีในฟอนเทลเหมือนกันฮาร์เรนเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในภูเขา เพราะฉะนั้นจึงมีแพะมากมายมากกว่าวัวอีกนะ
ว้าว
ไส้กรอกนั่นก็ทำมาจากแพะเหมือนกันนะนะ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอก ที่แตกต่างน่ะคือรสชาติมันมากกว่าน่ะที่มาจากสถานที่ดั้งเดิมของมันนะนะ รสชาตินั้นน่ะเป็นรสชาติที่หาได้เฉพาะในฮาร์เรนเท่านั้น
เข้าใจแล้ว ทุกๆอาหารเนี่ยมาจากในประเทศต่างกันสินะฮะ
ถูกต้อง แม้กระทั่งคนที่มาจากประเทศนั้นทีโอน่ะ เจ้าชายของเมืองนั้นน่ะก็สามารถทำอาหารแบบนี้ได้เหมือนกันนะนะ
โอ้เดี๋ยวทีโอทำอาหารเป็นเหมือนกันเหรอ
อย่าตัดสินใจจากแค่เขามาจากที่ที่หนึ่งถูกไหมล่ะ อย่างที่เขาว่าไว้ ทุกๆคนนะมีหลายด้านของตัวเองเสมอละ
เข้าใจแล้วครับศาสตราจารย์ ผมเชื่อแล้วครับว่าทีโอเนี่ยมีสิ่งที่เขาชอบเหมือนกัน แล้วก็ไม่ว่าเขาจะเก๊กยังไงก็ตาม ผมก็ไม่ได้รังเกียจประเทศของเขาเพราะว่าเขาหรอกนะฮะ
จริงเหรอ ฉันคิดว่าเธอเข้าใจแล้วนะ ถ้างั้นฉันจะปล่อยเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของเธอแล้วกัน
แต่ขอบคุณนะครับที่แนะนำให้ผมรู้จักอาหารของประเทศของเขาน่ะ
ดีเลย ถ้างั้นก็กินเยอะๆแล้วกันนะ แล้วก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆล่ะ
อ่า ได้ความรักจากอาจารย์เดริชเพิ่มขึ้น ขอบคุณค่ะ เอาละฉันจะทำอะไรต่อดี ทำอะไรต่อดี เหลือสองเรื่อง เอาเซริโอก่อน พอเรามาคิดดูแล้ว ผมรู้สึกว่าคุณคุยเปิดเผยกับผมมากเลยนะฮะ แต่ว่าผมไม่เคยคุยกับศาสตราจารย์เซริโอเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
เขาค่อนข้างจะเก็บตัวนะ อีกอย่าง ไม่คิดหรือว่ามันควรจะสร้างระยะห่างระหว่างศาสตราจารย์กับนักเรียนอ่ะ
เขาสร้างระยะห่างกับคุณด้วยเหรอฮะ
ก็ไม่เชิงว่าเราเกลียดซึ่งกันและกันหรอกนะ
แต่ว่าเราก็ทำงานด้วยกันด้วยดีนะ แต่ฉันคิดว่าเขาก็สร้างระยะห่างกับทุกคนน่ะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อให้เราเห็นเป็นแบบนั้นนะนะ ขยะที่เขาทิ้งไว้อยู่รอบๆห้องของเขาน่ะ บางทีอาจจะมีกุญแจที่ทำให้เราเนี่ยรู้จักเขาก็ได้ ขยะเหรอ เดี๋ยวศาสตราจารย์เซริโอไม่ไม่ระเบียบขนาดนั้นเลยเหรอ ดูจากดูจากหน้าเซริโอนี่ดูน่าจะเจ้าระเบียบเลยนะ คุณพูดว่าขยะเหรอฮะ มีอะไรหลายอย่างในห้องนั้นที่มันแปลกๆนะ นายอาจจะคิดว่ามันเป็นห้องของพวกที่ไม่ทำงานทำการเลยก็ว่าได้อะแต่ว่าไม่เลยล่ะ มันก็คือขยะชิ้นหนึ่งเลยล่ะสำหรับฉันนะนะ แต่ในทางกลับกัน มันอาจจะเป็นสิ่งสำคัญก็ได้สำหรับเขาอะนะ เหมือนที่ทะเลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉันเหมือนกัน ห้องศาสตราจารย์เซริโอเต็มไปด้วยขยะอย่างนั้นเหรอฮะ ห้องเซริโอมาว่ะ แสดงว่าไม่ใช่ขยะ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ของที่ไม่มีประโยชน์สำหรับคนอื่นมากกว่า ถ้าสำหรับศาสตราจารย์เซเดริตมองนะ ทำอะไรต่อดี เหลือหัวข้อเดียวนะฮะ จูเลียส คุณคิดยังไงกับจูเลียสเหรอฮะ อืม เขาแข็งแกร่งมากเลยนะ แข็งแกร่งเหรอฮะ หมายความว่ายังไงเหรอฮะ ไม่ใช่ครับนะที่คิด ทุกคนที่สู้กับเขาแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคิดทุกคนเลยล่ะ จริงเหรอครับ เขาเป็นนักดาบที่เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่เขาเก่งเรื่องนั้นหรอกนะ แต่เพราะ อี พี ของเขาน่ะเรียกได้เลยว่าเขาโกงเลยล่ะ อี พี เขาโกงเหรอ โกงเหรอฮะ ก็นะ อาจจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีเท่าไหร่ที่ให้พูดเรื่องเกี่ยวกับ อี พี ของคนอื่นนะนะ ถ้านายอยากรู้จริงๆ ไปถามเขาเองสิ ครับ อี พี ที่ทำให้เขาเนี่ยดูโกงเหรอ อี พี อะไรกันนะ ไม่เหลือแล้ว ไปเลยแล้วกันนะ ถ้างั้น ถ้าไม่ว่าอะไรศาสตราจารย์เดลิส ผมขอตัวก่อนนะครับ แน่นอน แล้วเจอกันนะ แล้วก็อย่าลืมฝึกด้วยล่ะ ไม่ลืมหรอกครับ เอาล่ะ ฉันควรจะไปที่ไหนต่อดี เหลือสองที่สุดท้าย เหลือสวนกับ อ่าทางเดินไปสวนก่อน ผมว่าสวนมีสิทธิ์เป็นไปได้อยู่สองอย่าง นั่นไงว่าแล้วเชียร์ฮะ แกรนอยู่ในสวนอย่างนั้นเหรอเนี่ย เหมือนกับว่าเขาหลับอยู่นะ ก็นะ ตรงนี้มันร่มเย็นดีจะตาย ฉันไม่ว่าเขาหรอก บางทีฉันอาจจะแกล้งเขาเล็กนิดน้อยๆหน่อยนะก็ได้นะ ฉันพยายามที่จะแกล้งปลุกเขาโดยการเอามือเนี่ยไปใต้แขนของเขา แล้วก็ลูบคำนมของเขา ต้องลูบคำหน้าอกเนาะ เรียกลูบคำหน้าอกดีวะ ยังไงก็ตาม รู้สึกว่าแกรนเนี่ยจะเป็นคนที่หลับลึกมากเลยแหละ ไม่มีความรู้สึกเลยว่าเขาจะลืมตาตื่นขึ้นมานะ ทำไมเป็นคนหลับลึกขนาดนี้นะเนี่ย ฉันรู้ว่ามันอาจจะเสียมารยาทนะ แต่ฉันลองที่จะแตะไปที่กางเกงของเขาดู แล้วก็แตะไปที่ตรงนั้นของเขา What the fuck? เอาก็ เมืองนี้ก็จะให้แบบมันติดให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยดีนะแม่งปิดโหมดในนี้ไปแล้ว ฉันสัมผัสได้ถึงความนุ่มบนมือของฉัน ความรู้สึกที่มือของฉันสัมผัสได้เนี่ย แต่แกรนก็ยังนอนกรนต่อไป ไม่ตื่นเลยฮะ ฉันพยายามลูบคลำไปเรื่อยๆ มันนุ่มนะ แต่ว่าเริ่มมีบางอย่างแปลกขึ้นไป หลังจากที่ทำไปได้สักพักหนึ่ง ฉันก็ไม่ได้ยินเสียงเขากรนอีกแล้วล่ะ แกรนตื่นแล้วเหรอ แหมเอาโก้หน้าแดงเลยนะมึงเนี่ย มึงทำเอาไซกูนี่แทบไม่เป็นภาษาเลยเมื่อกี้ดิ
นายทำอะไรอยู่เนี่ย
เออ ฉันต้องการจะปลุกนายเนี่ย
นายไม่มีวิธีปลุกที่ดีกว่านี้แล้วหรือไงเนี่ย
แกรนปัดมือฉันออกในระหว่างที่พูดอย่างนั้น
ฉันหลับเป็นตายเลยล่ะ
อรุณสวัสดิ์แกรน
บ้าเอ้ย ถ้านายจะปลุกฉันแล้วก็อย่างน้อยช่วยปลุกตอนที่ไม่มีเวลาฟรีไทม์แล้วได้ไหมเนี่ย
ถึงตอนนั้นก็คงจะสายไปแล้วล่ะ อีกอย่าง ที่นี่มันไม่ใช่ที่ที่เหมาะสำหรับการอ่านมากกว่าเหรอ
สถานที่เหมาะกับการอ่านเหรอ ฉันไม่มั่นใจหรอกนะว่าฉันจะทำอย่างนั้นไว้ด้วยในระหว่างที่ฉันหลับได้หรือเปล่านะ
เดี๋ยว นี่จะคิดแต่หลับอย่างเดียวเลยเหรอแก ก็คิดอย่างนั้นนะ มันดูร่มเย็นดีจะตาย แล้วก็ดูสบายดีด้วย ฉันควรจะทำอะไรต่อดี ควรจะทำอะไรต่อดี อุ๊ เอาไม่มีหัวข้อที่สาม ถ้างั้นเอาเรื่องออสการ์ก่อนเลย ที่ตรงนี้เป็นที่ที่ฉันอ่านหนังสือตอนที่ออสการ์ให้ฉันอ่านนะนะ
อะไรนะ ทำไมนายมาอ่านตรงนี้ล่ะเนี่ย
มันรู้สึกดีนะที่ได้อ่านภายใต้แสงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมานะ
นั่นทำให้ฉันหลับได้เลยนะ
แม่เอ้ย แต่นายก็ทำอย่างนั้นอยู่แล้วนี่
นายอยากหลับด้วยไหมล่ะ
ไม่ล่ะ ขอผ่านดีกว่า อย่างน้อยถ้าฉันจะหลับจริงๆ ฉันขอนอนในตอนเย็นดีกว่า
ฉันงีบหลับได้ตลอดเวลาแหละ ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นนะนะ
เขาทำระหว่างเรียนด้วยนี่นะ นี่เขาหลับกี่ชั่วโมงกันเนี่ย
ก็ การอ่านน่ะมันน่าเบื่อสำหรับฉันนะนะ ฉันรู้แล้ว ไปที่หอสมุดสิ ฉันยังไม่เคยไปที่นั่นเลยอะ
มีหอสมุดด้วยเหรอ โอ้ มีที่นั่นด้วยเหรอ
นายไม่เคยอ่านไกด์โรงเรียนเลยเลยใช่ไหมเนี่ย
โทษที
ลองไปดูสิ ฉันคิดว่ามันจะเป็นการเสียเวลานะถ้านายมานั่งอ่านอยู่ตรงนี้มากกว่า
ฉันไม่คิดว่าสิ่งนั้นจะออกมาจากปากนายมากกว่านะ โอเค ได้ห้องสมุดมาแล้ว แต่เอาจริงๆ ถ้าออสการ์ถึงกับเขียนนิยายของเขาได้ ซึ่งออสการ์เป็นคนบอกเองว่าเขาจะเขียนนิยายของเขาได้ก็ต่อเมื่อเขามีแรงบันดาลใจหรือว่าได้อ่านอะไรบางอย่าง ซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะ make sense อยู่แล้วล่ะ ถ้ามันจะมีหอสมุดนะ ทำอะไรต่อดี ไปห้องน้ำ เอ้ย อาบน้ำ นายได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่าช่วงนี้ เดี๋ยวเข้าประเด็นนี้เลยล่ะ ถามเพื่ออะไรเนี่ย นายเป็นพ่อฉันหรือไง แสดงว่าพ่อเขาก็บอกเขาบ่อยๆใช่ไหมเนี่ย อย่างน้อยฉันจะอาบน้ำหลังจากที่ฉันฝึกกันนะ ไม่ต้องมาบ่นให้ฉันฟังหรอก ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้านายมีอารมณ์ที่อยากอาบกับใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย ฮะ ตัวของนายและเขาเนี่ยอยู่ใกล้ซึ่งกันและกัน หัวใจเต้นระรัว หลังจากนั้นนายก็มาจูบกัน ทำไมเอาโก้มา <laughs> เข้าประเด็นนี้ได้วะงง ใบหน้าของนายสองคนชิดซึ่งกันและกัน และริมฝีปากก็อยู่ห่างกันเพียงไม่กี่นิ้ว แต่หลังจากนั้นเขาก็พูดว่า นายตัวเหม็นจังเลยอ่ะ บ้านแกสิ มันคงไม่เกิดแบบนั้นขึ้นหรอกนะ <laughs> แต่ว่าต้องเกิดขึ้นแน่ๆ ถ้านายยังทำอย่างนั้นอยู่นะ งั้นลองดูไหมล่ะ ฮะ กันดึงฉันเข้าไปหาตัวเขา หลังจากนั้นผลักฉันอยู่ชิดกับต้นไม้ที่อยู่บนสวน เดนี่ เขาหน้าเข้ามาใกล้ฉัน หัวใจฉันเริ่มเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวก่อน เอาจริงเหรอเนี่ย ในสถานการณ์เนี้ย นายจะพูดอะไรกับฉันล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ฉันหลับตาปีเลยล่ะ เพราะคิดว่าจะมีการจูบเกิดขึ้น แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เราไม่ได้จูบกัน มันก็แหน่อยู่แล้วล่ะ ฮะ เห็นไหมล่ะ นี่แหละคือสิ่งที่มันจะเป็น เอ๊ะ โอ้ น่าดูเสียดายนะ เอาโก้ ขนาดเรายังเสียดายเลย <laughs> ทำไมนายใจเต้นเร็วขนาดนั้นล่ะ เอาโก้ นะหุบปากนะ อย่างน้อยก็ทำให้มันเสร็จในระหว่างที่นายเริ่มต้นมันขึ้นมาเองได้ไหมล่ะ คุณได้รับการ์ดสารภาพว่ะ มันไม่เชิงสารภาพนะฮะ แอปพิลหมายถึงว่าแบบมันเผยความรู้สึกนะฮะ เปิดเผยประมาณนั้น จีบประมาณนั้นแหละ อ้าว แกนกับเราไอ้นี่มากขึ้น โอเค ฉันทำอะไรต่อดี แต่มันไม่มีนี่ งั้นลองไปทางเดินก่อนนะฮะ ทางเดินจะเจอใครวะ แล้วเจอกันนะแกรน แน่นอน งั้นฉันหลับก่อนนะ นี่นายจะหลับทั้งวันเลยได้ไงเนี่ย โอเค เหลือที่สุดท้ายแล้วนะฮะ ไปทางเดิน แต่ยังไม่เจออันที่สามเลยนะ โอ้ ออสการ์อยู่ทางเดินเว้ย โอ้ ออสการ์ ไง เอลโก้ มาทำอะไรตรงนี้เหรอ ทำไมมายืนอยู่ตรงเนี้ย หืมโอ้ ก็ ฉันคิดว่าฉัน มีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ ฉันควรจะทำอะไรดี ควรจะทำอะไรดี มีสองเรื่องว่ะ อ่า มีชายหาด เอ้ย เดี๋ยว ออสการ์ เหมือนตอนนั้น ออสการ์ไม่ได้ไปด้วยป่ะชายหาด แล้วก็สงสัย เอาสงสัยก่อนละกัน อยากรู้นะฮะ แต่ทำท่าทางแปลกๆนะ อะ อะไรนะ ไม่หรอก ฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ ฉันเคยเห็นคนทำแบบนี้มาก่อนนะ รู้ไหม แต่ฉันรู้เลยว่าเขากำลังซ่อนอะไรอยู่ ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายพูดถึงเรื่องอะไร แต่ฉันไม่ได้ซ่อนอะไรทั้งนั้นล่ะ ก็จริง มั้ง แล้วนายไม่คิดจะบอกฉันหน่อยเหรอ อย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกันนะ ตอบมาพูดอะไรแบบนั้นเล่า ฉันก็บอกไปแล้วไงว่าฉันน่ะ ถ้าเราเป็นเพื่อนกันจริง บอกฉันหน่อยสิ ก็ ก็ได้ ฉันจะบอกนาย เพราะฉะนั้นหยุดพูดแบบนั้นได้แล้วน่ะ เห็นไหมนายซ่อนอะไรอยู่จริงด้วย มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ฉันพยายามจะซ่อนหรอกนะ แต่ว่ามันอาจจะฟังดูตลกนะ เพราะฉะนั้นอย่าขำเลยนะ เมื่อวานเนี้ย ฉันเห็นผีด้วยล่ะ เห็นผีว่ะ ผีเหรอ ตอนที่ฉันไปห้องน้ำน่ะ ในระหว่างค่ำคืนนั้นน่ะ ฉันเห็นอะไรบางอย่างลอยอยู่ เอาจริงหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงนะ ฉันตกใจมากเลยอะ ในตอนที่ฉันพยายามจะวิ่งไล่ตามมันไปน่ะ มันก็ไปที่ชายหาดแล้ว แต่ว่าในตอนที่ฉันไปถึงเนี่ย ระหว่างที่ยืนรออยู่บนชายหาดเนี่ย มันก็หายไป นายตามมันไปด้วยเหรอ นายไม่กลัวเลยเหรอนะ แน่นอนฉันกลัวสิ แต่ว่ามันคงจะเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเนี่ย มีเรื่องที่จะเขียนได้ ว่าแล้วเชียว ออสการ์มันเป็นสายนี่นะฮะ สายติดตาม เขากล้ากว่าที่ฉันคิดอีกแฮะ อีกอย่างนะ มันดูไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น ทำไมล่ะ ไม่รู้สิ สังหรณ์ฉันน่ะ อืม ได้การพบเห็นมานะฮะ หลายๆคนจะคิดว่าการนี้หมายถึงแบบตกใจหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ witness แปลว่าแบบเหมือนพบเห็นเหมือน อ่า ไปเจอมาหรือพยานประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ ไม่ได้แปลว่าพบ ไม่ได้แปลว่าตกใจนะอันนี้ ฉันควรจะทำอะไรต่อดี โอ๊ะ ให้เจอพยานเลยเหรอ เออจริงด้วย ออสการ์ยังไม่เคยไป beach กับเราใช่ไหมอ่ะ ไปลองถาม beach ดูก่อน จริงด้วย ยังจำเรื่องเส้นทางลับที่ฉันบอกนายได้อยู่หรือเปล่า หืม โอ้ เส้นทางไปชายหาดที่นายกับแกรนบอกอะนะ ใช่แล้ว นายใช้เวลาที่นั่นเยอะมากเลยนะ ศาสตราจารย์โมโหแน่ถ้าเขารู้ แต่ว่ามันตื่นเต้นมากเลยนะ ฉันว่าไม่อะ จริงเหรอ ทำไมนายไม่ลองไปที่นั่นดูบ้างล่ะ ไม่
No.
นายต้องกล้าหาญในการผจญภัยมากกว่านี้สิ พวกนายสองคนเจอ เพราะฉะนั้นพวกนายสองคนก็ไปกันเองสิ นี่นายงอนพวกเราอยู่หรือเปล่าเนี่ย ที่ไม่ชวนนายไปด้วยเนี่ย มะ ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก อย่ามาโทษพวกเราสิ ตอนนั้นนายสลบอยู่นะ อ๋อเออใช่ ตอนที่เกิดเรื่องตอนนั้นรู้สึกว่าออสการ์สลบอยู่ในห้องพยาบาลป่ะ เพราะว่าเห็นเลือดเซริโอนะฮะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้งอน กายแล้วเชื่อว่าเขาต้องงอนอยู่จริงด้วย ฉันควรจะทำอะไรต่อดี แต่เท่ากับว่าออสการ์ก็เคยไปแล้ว เพราะว่าเห็นผี เออจริงด้วย ถ้างั้นถามเรื่องพยานเลย ผีที่อยู่ใน Knight College เหรอ ถ้างั้นก็น่าจะเป็นวิญญาณของอัศวินหรือเปล่า อาจจะนะ วิญญาณของนักเรียนที่สอบตกอะไรประมาณนั้นน่ะ โอ้ ถ้าเรื่องแบบนั้นเราก็อาจจะเป็นไปได้เลยล่ะ ก็จริงนะ เขาอาจจะผิดหวังเรื่องที่เขาไม่ได้เป็นอัศวิน แล้วเขาพยายามมาหลายครั้งแล้ว ถ้าเป็นเรื่องแบบนั้นจริงแล้วก็ ถ้างั้นเขาน่าจะกระโดดฆ่าตัวตายในทะเลหรือเปล่า มันก็ดูน่าเศร้านะ ถ้าคิดแบบนั้นจริงๆ ก็ ก็แค่สมมุตินะ ฉันก็ไม่ได้คิดมากกว่าเรื่องนั้นหรอกนะ นายจะไม่คิดสั้นแบบนั้นใช่ไหม นายสามารถคุยกับพวกเราได้นะ ถ้านายรู้สึกว่ามันหนักเกินไปสำหรับนายน่ะ ไม่ต้องห่วงนะ พวกเราชาวทะเลน่ะ มีหัวใจที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว เออจริงด้วย ออส ไออัลโก้มันเป็นชาวประมงด้วยว่าลืม ไม่ใช่หมายถึงโดดลงไปในมหาสมุทรแล้วก็ฆ่าตัวตายใช่ไหม อืม ฉันก็ไม่รู้เรื่องนั้นหรอกนะ <laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะ ฉันควรจะทำอะไรต่อดี ลองกลับไปหาแกนไหม เผื่อจะมีเรื่องเกี่ยวกับพยานมา ลาก่อนนะออสการ์ เมื่อกี้นี้เผลอกดนะฮะ โทษที ได้เลย แล้วเจอกัน ฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้วสิ ฉันน่าจะกลับไปพักที่ห้องนะ อ่า ลองกลับไปที่สวนดูก่อน ผมอยากรู้ว่ามีเรื่องเกี่ยวกับพยานหรือเปล่านะฮะ มีไหมนะ มาจริงด้วย โอ้ใช่ ออสการ์บอกว่าเขาเห็นผีด้วย
ฮะ ผีด้วยนะ
เขาบอกว่าในระหว่างที่เขาไปที่ชายหาดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ผีเดินได้เหรอ
อืม ก็ฟังดูเป็นอย่างนั้นนะนะ แต่ฟังดูแล้วมันเหมือนมันลอยได้มากกว่านะ
เชื่อเรื่องนั้นด้วยเหรอ
นี่ ฉันก็แค่บอกสิ่งที่เขาเห็นเท่านั้นนะ
ไม่มีผีที่ไหนหรอกนะ ถ้าเจอแล้วก็นายก็ต้องต่อยมันเลยสิ
เดี๋ยว <laughs> แกนผีนะเว้ยไม่ใช่นี่ฉันคิดว่าฉันต่อยผีไม่โดนหรอกนะ
นั่นก็แค่สิ่งที่ผู้คนคิดกันนั่นแหละ อย่างน้อยนายก็ต้องรัวหมัดใส่มันไปสักรอบหนึ่ง
แล้วถ้านายทำไม่ได้ล่ะ
เตะมาเลย
<laughs> เดี๋ยว ไม่ต่อยก็เตะเหรอ ฉันควรจะทำอะไรต่อดี มีแค่นี้ <laughs> โอ้ย คิดถูกจริงๆ กลับมาคุยกับแกน โอเค ไปละ บายบาย โอเค ขอกลับเข้าห้องเลยแล้วกันนะฮะ ฉันคิดว่าฉันควรพักได้แล้วนะ